สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานชนะมารพ.ศ. 2537 ครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ มาพร้อมกับ หมายเลข3หลักนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สภาพเดิมๆมีเขม่าเดิมๆนะครับบล็อกหลังหมูจุด หลังหมูจะมีจุดไข่ปลานะครับ1จุดนี้ฮะ ตรงนี้ ชนะมานะครับ ท่านใดมีแบบนี้นะครับยินดีรับเช่าครับส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับ องค์นี้หมายเลข3หลักนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับ พระเครื่องหลวงพ่อคูณนั่งพานชนะมาร ปีพ.ศ. 2537 เนื้อทองแดงครับสวัสดีครับ